ผมป้ายนี้มีประโยชน์นะครับผม ก้าวพึ่งตนนะครับผมวังน้ำเขียวพึ่งตนเพื่อชาตินะครับผม เที่ยวทำดีวิธีพึ่งตนนะครับก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับผมเรามีประสบการณ์นะครับผมว่า <laughs> เวลารถนะครับผมไม่สามารถที่จะปิดอะไรได้นะครับผม ก็ ด้วยนะครับด้วยความเมตตานะครับของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นมาเห็นอย่างนี้แล้วแล้วเห็นป้ายอย่างนี้แล้วก็เห็นที่เราทำนะครับผมมันเป็นข้อบ่งบอกว่าเออ เขาก็มีจิตใจเมตตานะครับคนไทยเหมือนกันนะครับพูดกันรู้เรื่องนะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าเห็นแบบนี้ผิดกฎหมายแล้วจะจับเรานะครับก็เป็นข้อยกเว้นนะครับของกรณีต่างๆนะครับผมว่าเออเราทำสิ่งที่เราทำอ่ะทำเพราะอะไรทำเพื่อเหตุใดผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าผลประโยชน์ของใครนะครับผมถ้าอย่างนี้นะครับเราไปเนี่ยครับมันเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวมของสังคมนะครับเผื่อแผ่กันนะครับก็ท่านเจ้าหน้าที่ก็ให้เราผ่านได้ผู้ใหญ่บ้านกำนันคนในหมู่บ้านเห็นปุ๊บ เราจอดที่ไหนเขาก็ถามนะครับ เออเนี่ยคือผ่านไปได้เลยก็คือเราเอาไปให้ทำประโยชน์กับสังคมกับชุมชนกับที่อื่นนะครับเขาก็ไม่ว่าเรา ไม่เหมือนกันกับคนที่เขาตัดไม้แล้วทำแบบยื่นไม้ออกมาเอาไม้เกินไม่กัดนู่นนี่ของอะไรเงี้ย ก็คือมันผิดกฎหมาย นะครับเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับผมตัดไม้ในป่าเอาขนไม้เยอะแยะมากมายแล้วก็ไปทิ้งไปหล่นอ่าอยู่กลางถนนเนี่ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับ safety หน่อยอย่างน้อยๆแล้วขับช้าๆนะครับไปเรื่อยนะครับ อ่านี่ครับกว่าจะได้อย่างนี้นะครับมันเป็นยังไงได้มันเป็นยังไงบ้างครับผมกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิดีโอดูตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ มาดูกันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะขน อ่าขี้วัวนะครับเรื่องขี้ขี้นะครับผมไปทำปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอกหมักนะครับปุ๋ยหมัก นะครับเบาไหมอาจารย์เบาใช่ไหมครับเบานะครับอาจารย์ก็บอกเบามากเลย
พอดีเลยเข้ากัน
พอดีนี่ครับแล้วก็ยกดูหน่อยครับยกดูโชว์หนึ่งถุงนะครับผมว่าเป็นยังไง นะยกมือเดียวได้ไหมยกมือเดียวตรงๆเลย โอ้โหนะครับผมยกได้อย่างนี้ได้ครับโอ้โห <laughs> พอได้พอได้แต่บาง บางถุงนี่คือยกไม่ขึ้นนะครับผมบางครั้งบางอัน อ่าโอเคครับได้เลยอย่างนี้โอ้โหแจ๋วนะครับผมถือว่าสุดยอดเดี๋ยวเอาขี้วัวไปก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบลูกนะครับผมเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเคครับผม อันนี้มันฝนมันตกด้วยนะครับตากไม่ทันนะครับเก็บไม่ทันด้วยตากฝนนะครับผมรออีกสักขี้สักสองสามแดดกำลังกลิ่นดีเลยนะครับผมค่อยว่ากันต่อเนาะ ครับผมว่ากันใหม่โอเคครับเอาขี้วัวเสร็จเดี๋ยวไปเอาแกบกัน ครับผมอันนี้ก็มาดูต่อกันที่ แกบนะครับที่เอาไปผสมกันนะครับผม แกบด้วยนะครับอาจารย์กึมมาครับผมเชิญ อาจารย์กึมไหวไหม ไหวนะครับผมไหวอยู่นะครับอาจารย์กึมบอกไหวนะครับสบายมาก นี่นะครับผมแล้วก็จะเอาถังน้ำหมักไปด้วยนะครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเอาไปเป็น หัวเชื้อนะครับผมต่างๆโอ้ยก็มีลำด้วยนะครับผมงั้นเอาแกบขึ้นรถก่อนแล้วกันโอเคครับผมเดี๋ยวว่ากันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแล้วก็ค่อยแบวกล้วยนะครับไม่รู้จะใส่ได้ขนาดไหน ผมหลังจากที่เรา ยก แกบขึ้นรถเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เอามาเอาหน่อกล้วยต่อนะครับ แต่หน่อกล้วยพวกนี้ <laughs> สงสัยต้องบำรุงหนักหน้าดูนะครับผมปล่อยไว้หลายวันเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับปัญหาแบบนี้เราเคยเจอมาเยอะนะครับ จะเอาให้สวยยังไงก็ได้เดี๋ยวเจอกันครับผม มะลิอ่องนะครับผมสุดยอด โอเคจานมา